ขอเชิญท่านนายแพทย์สุรวิทย์ก่อนนะครับ ถามท่านนายกรัฐมนตรี ซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีได้มอบหมายให้กระทรวงสาธารณสุข ท่านสาธิตปิตุเตชะมาตอบนะครับ เชิญครับ
ท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพ กับผมนายแพทย์สุรวิทย์คนสมบูรณ์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดชัยภูมิ พรรคเพื่อไทย กระผมขอถามกระทู้ด้วยวาจา หรือกระทู้ถามสด ถามนายกรัฐมนตรี เกี่ยวกับ เรื่องที่กำลังเป็นที่สนใจ ของสังคมไทยและสังคมโลกในปัจจุบัน เป็นที่ทราบกันดีว่า เชื้อโควิดกลายพันธุ์ชนิดใหม่ ที่องค์การอนามัยโลกประกาศ ให้เป็นสายพันธุ์ ในระดับที่น่ากังวล Variants of Concern นะครับเป็นสายพันธุ์กลายพันธุ์ใหม่ล่าสุด มีรหัสพันธุกรรม B.1.1529 หรือสายพันธุ์โอไมครอน ท่านประธานที่เคารพครับ เขาเรียกว่าถือว่า เป็นการถูกรายงานการพบ เชื้อสายพันธุ์นี้ครั้งแรกในประเทศแอฟริกาใต้เมื่อ2 สัปดาห์ที่ผ่านมา ปัจจุบัน พบว่ามีการติดเชื้อกระจายไปแล้ว ในมากกว่า 20 ประเทศ ส่วนมากจะอยู่ ในทวีปแอฟริกา และกระจายไปที่ประเทศในทวีปยุโรป ตอนนี้ มาถึงทวีปเอเชียใกล้บ้านเรา อยู่หน้าประตูบ้านเราแล้วเช่นที่ฮ่องกงและสิงคโปร์ หลายประเทศทั่วโลก ได้ปรับมาตรการ จำกัดนักท่องเที่ยวจากบางชาติ จากบางประเทศ บางประเทศ มีมาตรการปิดประเทศไม่รับนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศเลยเช่นญี่ปุ่นและอิสราเอล ประเทศไทยเราเคยผิดพลาด บกพร่อง ด้านนโยบายการบริหารจัดการโรคโควิดมาโดยตลอด ตั้งแต่ปล่อยให้มีการระบาดครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3เช่นปล่อยให้มีการจัดชกมวยที่เวทีมวยลุมพินี ทำให้เชื้อโควิดกระจายไปตามจังหวัดต่างๆ ทั่วประเทศ การปล่อยให้มีแรงงานต่างชาติเข้ามาโดยผิดกฎหมายขาดการคัดกรองหรือการกักตัว จนทำให้โรคโควิดระบาดหนักที่จังหวัดสมุทรสาคร แม้แต่ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครก็ยังติดเชื้อโควิดรุนแรง และการที่รัฐบาลปล่อยให้มีสถานบันเทิงย่านทองหล่อเป็นที่แพร่เชื้อ จนมีรัฐมนตรีในรัฐบาลชุดนี้ติดเชื้อโควิด การปล่อยให้ต่างชาติ แต่ปล่อยให้แรงงานต่างชาติหรือแรงงานไทยที่อยู่ในกรุงเทพและปริมณฑล โดยเฉพาะอย่างยิ่ง แรงงานตามแคมป์คนงานตามโรงงานที่ติดเชื้อโควิด แตกรังออกสู่ต่างจังหวัด กลายเป็นโรคโควิดกระจายไประบาดทั่วประเทศ และทุกวันนี้ยังมีแรงงานต่างชาติหลบหนีเข้ามาในประเทศไทยจำนวนมากทุกวัน รัฐบาลก็ยังไม่มีนโยบายแก้ไขเรื่องแรงงานต่างชาติหลบหนีเข้าเมืองอย่างเป็นรูปธรรม ท่านประธานที่เคารพระบบ สาธารณสุขของไทยที่ดี ได้รับคำชมเชยจากนานาประเทศมาโดยตลอด เมื่อรัฐบาลชุดนี้บริหาร โควิดผิดพลาดในช่วงที่ผ่านมา ทำให้ระบบสาธารณสุขของไทย ไม่สามารถรองรับ การระบาดของโรคโควิดในเมืองหลวง และปริมณฑล มีโรงพยาบาลของรัฐหลายแห่งได้เคยประกาศไม่รับผู้ป่วยใหม่ ปล่อยให้คนไทยไม่น้อย ที่ป่วยโควิดไม่มีโอกาสได้รับการรักษาเพราะเตียงคนไข้ในโรงพยาบาลเต็ม เตียงในโรงพยาบาลสนามก็เต็ม ต้องนอนตายจากโควิดที่บ้าน บางคนต้องหนีไปตายข้างถนนอย่างน่าเวทนา ท่านประธานที่เคารพครับรวมแล้วมีคนไทยป่วยติดเชื้อโควิดที่ผ่านมาถึง 2,100,000 คน มีคนไทยตายจากโรคโควิดถึง 21,000 คน ซึ่งถ้ารัฐบาล จัดการโควิด ที่ดีมีนโยบายที่ถูกต้องคนไทยจะป่วยจากโควิดน้อยกว่านี้และจะไม่ตายมากอย่างนี้ ขณะนี้รัฐบาลกำลังลุกลี้ลุกลน เปิดประเทศให้นักท่องเที่ยวจากต่างประเทศเข้ามาในประเทศไทย ทั้งที่การเตรียมความพร้อมต่างๆยังไม่ดีพอ จึงน่าเป็นห่วง ว่าเมื่อมีเชื้อโควิดกลายพันธุ์ ‘โอมิครอน’ ซึ่งระบาดเร็วกว่าสายพันธุ์อื่น กำลังอยู่ในความวิตกกังวล จึงเกรงว่ารัฐบาลจะตัดสินใจให้นโยบายที่ผิดพลาดอีก ในการป้องกันและควบคุมโรคกลายพันธุ์ ‘โอมิครอน’ จนเกิดความเสียหายซ้ำเติมอีก จึงขอเรียนถามในข้อที่1ว่า รัฐบาลได้เตรียมมาตรการใดบ้าง เพื่อรับมือการระบาดของเชื้อไวรัสกลายพันธุ์ ‘โอมิครอน’ โดยจะไม่ทำให้เศรษฐกิจของประเทศเสียหาย ประชาชนจะไม่เดือดร้อนแสนสาหัสอีกขอบคุณครับ
เชิญรัฐมนตรีสาธิตที่ได้รับมอบหมายมานะครับตอบชี้แจงครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติ ผมนายสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข ได้รับมอบหมายจากท่านนายกรัฐมนตรีให้มาตอบกระทู้สดเพื่อนสมาชิกท่านคุณหมอสุรวิทย์คนสมบูรณ์นะครับ ที่ผมเคารพ ก่อนที่ผมจะตอบคำถามเพื่อนสมาชิกนะครับผมคิดว่าต้องทำความเข้าใจให้ชัด การเปิดประเทศไม่ใช่เป็นเรื่องการลุกลี้ลุกลนนะครับ เป็นเรื่องของการ ที่เราจะฟื้นเศรษฐกิจ ภายใต้สถานการณ์ที่เราสามารถที่จะคุมตัวเลขผู้ติดเชื้อได้จำนวนต่ำกว่า 5,000 บ้างนะครับแล้วยังอยู่ในเกณฑ์ที่ เราประเมินแล้วมีความศักยภาพของระบบของเรารับได้ พร้อมกันไปกับการฉีดวัคซีนที่ครอบคลุม นะครับอัตรา เข็ม1เข็ม2รวมกันเนี่ยนะครับเฉลี่ยประมาณเกือบ 70% นี่คือสิ่งที่รัฐบาลแล้วก็กระทรวงสาธารณสุขได้ประเมินความ คุ้มค่านะครับของการที่จะเริ่มเปิดประเทศ และแน่นอนที่สุดนะครับแผนการรองรับของรัฐบาลแล้วก็ในทุกหน่วยงานที่เตรียมการไว้เนี่ยมีการซักซ้อมแผนกันอย่างชัดเจน และเรามีความเข้าใจได้ว่า ในระบบทั้ง Test and Go นะครับ หรือในระบบ Sandbox หรือในระบบ Quarantine ก็ดีเรามีการแยกแยะนะครับการจัดการการคัดกรองอย่างเป็นระบบ ภายใต้การ มีเป้าหมายที่ชัดเจนเหมือนที่ท่านต้องการนะครับนั่นคือการฟื้นเศรษฐกิจของประเทศไทย โดยจะต้อง ใช้ ตัวเลขของ การใช้เงินของนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาจากต่างประเทศนะครับซึ่งเราก็ทำได้ประสบความสำเร็จ จน มีข่าวของการกลายพันธุ์ของโควิดที่เราเรียกว่าโอไมครอนที่ว่านี้ นะครับซึ่ง ก่อนที่จะมี ข่าวการกลายพันธุ์ของโอไมครอนเนี่ยนะครับ ก็ต้องยอมรับว่าสังคมส่วนใหญ่ได้ ให้ความ เห็นชอบแล้วก็เดิน ตามสิ่งที่รัฐบาลเปิดประเทศนะครับ และการคิดอย่างเป็นระบบของเราเราเข้าใจว่าเรา ค่อยๆนะครับค่อยๆแยกระบบของทั้ง Test and Go ทั้ง Sandbox แล้วเราเข้าใจได้ว่ามันขึ้นอยู่กับประเทศต้นทางเช่นกัน นะครับในสถานการณ์โลกว่าจะเป็นยังไงเราประเมินว่าการจัดการในทุกระบบของเรามีเจ้าหน้าที่เพียงพอหรือไม่นะครับ สถานประกอบการมีความพร้อมหรือไม่ ตอนเปิดแรกๆแน่นอนที่สุดครับยอมรับว่าอาจจะมีปัญหาในเชิงการปฏิบัติทางหน้างานหรือระบบ แอปพลิเคชันที่เราเรียกว่า Thailand Pass อยู่บ้างแต่ว่าเราค่อยๆแก้ไขไปครับเราทำเราเดินหน้าเราปรับปรุง แต่เหนือสิ่งอื่นใดคือตรงกับคำตอบที่ท่านต้องการก็คือว่าอยากให้เศรษฐกิจของประเทศเดินไปข้างหน้านะครับและ ไม่ ให้สถานการณ์โควิด ไม่ว่าจะสายพันธุ์ไหนกลับมาซ้ำรอยเหมือนเดิม นะครับ คุณหมอสุรวิทย์พูดถึงเรื่อง สิ่งที่ผ่านมาในอดีตนะครับอันนั้นก็ มันผ่านไปแล้วนะครับแล้วเราก็ ทำหน้าที่อย่างเต็มที่นะครับกระทรวงสาธารณสุขบุคลากรทางการแพทย์ท่านทราบดีครับ วันนั้นเรามีผู้ติดเชื้อถึงวันละ 20,000 คน ทั่วประเทศหนักที่สุดคือกรุงเทพและก็ปริมณฑล แต่เราก็ดูแลรักษามีช่วงที่พีคที่สุด อาจจะมีคนเสียชีวิตที่บ้านบ้างเราปรับมาใช้นวัตกรรม Home Isolation นะครับก็คือการรักษาตัวที่บ้านเพราะเราทราบดีว่า ผู้ป่วยโควิด 80% ไม่มีอาการ ความจริง Home Isolation เราคิดไว้ตั้งแต่ต้นอยู่แล้วนะครับเพราะว่าต่างประเทศก็มีการใช้กัน แต่ว่าโดยระบบของการจัดการในกรณีที่มีผู้ติดเชื้อไม่มากนัก เราใช้ระบบว่าใครตรวจใครตรวจใครพบคนนั้นต้องรักษาเรารวมโรงพยาบาลทุกส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลเอกชนโรงพยาบาลในสังกัดรัฐกทมทหารตำรวจ แล้วก็ UHOSNet รวมเตียงรวมศักยภาพ ในช่วงเวลาที่มีผู้ติดเชื้อไม่มากเนี่ยนะครับเราเอาคนที่ติดเชื้อเข้าไปในระบบการรักษาจะได้เป็นการควบคุมได้แต่ในขณะเดียวกันเมื่อมีการติดเชื้อ สูงขึ้นเป็นหลักหมื่นแน่นอนที่สุดก็ต้องปรับสถานการณ์ โควิด เราปรับเป็น Home Isolation เริ่มต้นก็ยากครับเพราะคนยังไม่เข้าใจ แต่เมื่อคนเข้าใจ ก็สามารถจัดการคนที่มีอาการได้ 80% อีก 20% เนี่ยไม่ว่าจะเป็นสี เหลืองแสดแดง เราผลิตโรงพยาบาลแลกรับเรามี การเปิดโรงพยาบาลสีเหลืองโดยเฉพาะทั้งหมดเราสามารถทำได้สำเร็จและเราก็มาถึงจุดตรงนี้ก่อนที่จะเปิดประเทศ นะครับกลับมาที่สายพันธุ์โอไมครอนครับ ผมเรียนเพื่อนสมาชิกผู้ทรงเกียรติว่า คุณหมอสุรวิทย์คงจะต้องทราบดีอยู่แล้วนะครับว่าโรคระบาดการกลายพันธุ์มันเป็นธรรมชาติครับ และผมอาจจะย้ำตรงนี้อีกครั้งนึงนะครับว่าการหยุดยั้ง สายพันธุ์โอไมครอนไม่ง่ายครับ เหมือนที่เราพยายามหยุดยั้ง โควิดเบต้าจำได้ไหมครับ ที่เข้ามาทางช่องทางธรรมชาติในส่วนของ3จังหวัดชายแดนภาคใต้ แต่เหนือสิ่งอื่นใดคือ เราจะต้องควบคุมมันให้ได้เราจะต้องสอบสวนโรคอย่างมีประสิทธิภาพ แล้วเราก็ต้อง ติดตามนะครับเอาผู้สัมผัสเสี่ยงสูงนะครับหรือผู้ที่มีความเสี่ยงมากักเพื่อให้ควบคุมโรคให้ได้ 100% แน่นอนที่สุดครับเราไม่ได้พูดไปแล้วอยู่เฉยๆนะครับสิ่งที่เราทำหลังจากที่เราทราบว่ามีโอไมครอน ท่านนายกรัฐมนตรีก็ประกาศชัดนะครับว่าสำหรับ8ประเทศเสี่ยงที่มีการแพร่ระบาดของโอไมครอน ที่มีจำนวนสูงอยู่ในทวีปแอฟริกา เราเริ่มที่จะ ปิดรับลงทะเบียน ที่จะไม่ให้คนใน8ประเทศนี้ รวมทั้งในขณะนี้อาจจะเป็น9ประเทศนะครับเข้ามาในประเทศไทย แต่ในคนที่ขณะ ก่อนหน้านี้ที่มีการลงทะเบียนไปแล้วเข้ามา จะต้องมีการกักตัวมีการตรวจ3ครั้งนี่คือการคัดกรอง เราจะไม่ตื่นตระหนก บนสถานการณ์ข้อมูลที่ยังไม่ชัดเจนครับ อัตราการติดเชื้อเพียงแค่ วันนี้ 1,000 ราย ถึงแม้ว่าในอนาคตจะมีมากขึ้นก็ตามแต่มันยังไม่มากพอที่เราจะสรุปหรือฟันธงว่าจะปิดประเทศหรือไม่ ข้อมูล อาการ ของผู้ติดเชื้อ ‘โอมิครอน 1,000 คน ที่ส่วนใหญ่เนี่ยมีอาการคล้ายกับเดลต้า นะครับ และในขณะเดียวกัน อาจจะมีข้อมูลผู้ติดเชื้อใน 9 ประเทศในแอฟริกา ว่าอาจจะมีผู้เสียชีวิตหรือ บ้างหรือไม่อันนี้ยังไม่มีการยืนยัน แต่ว่ามันก็เป็นไปได้เนื่องจากว่า ไอ้ coverage หรือการ ครอบคลุมการฉีดวัคซีน ในแอฟริกานั้นเนี่ยยังมีค่าเฉลี่ยต่ำมากอยู่ที่ประมาณไม่เกิน 40% ในบางพื้นที่แค่ 10% เท่านั้น นะครับและแน่นอนที่สุดครับ โควิด -19 กับคนสูงอายุ กับผู้ที่มีโรคประจำตัว มีโอกาสเสียชีวิตครับ อัลฟาก็เสียชีวิต เดลต้าก็เสียชีวิตถ้าประกอบกับ ผู้ติดเชื้อเป็นผู้ที่มีความเสี่ยงสูงนะครับเพราะฉะนั้น บนพื้นฐานข้อมูลเท่านี้ อย่าผลีผลามตัดสินใจครับแต่แน่นอนที่สุดครับเราไม่ประมาทเราประมาทไม่ได้เลยครับ เพราะเราไม่สามารถที่จะปิดกั้น ในทุกช่องทางของโรคระบาดได้โรคระบาดมาเพียงคนเดียว ตาม ควบคุมโรคไม่ทันมันก็จะแพร่กระจายแต่ขณะนี้ โดยมาตรการนะครับที่เราได้ประกาศไปทั้ง 2-3 ส่วนเนี่ยนะครับจนถึงเรียนเพื่อเป็นข้อมูลว่า ขณะนี้ที่มีข้อมูลคนที่เดินทางมาจากประเทศเสี่ยง 8-9 ประเทศเนี่ยนะครับ ประมาณ700กว่าคนนะครับแต่ว่าขณะนี้เนี่ย เราก็ คือเรียนว่าคนที่เข้ามาตาม ประเทศที่มีความเสี่ยงเนี่ยก็เป็นไปตามหลักเกณฑ์ทั้ง3ช่องทางไม่ว่าจะเป็น Test and Go นะครับหรือว่า TNG หรือว่า Sandbox หรือว่า Quarantine ในส่วนนี้เนี่ยนะครับถ้าเขามี ผลหรือมีการฉีดวัคซีนไปตามหลักเกณฑ์นะครับไม่ว่าจะเป็นฉีดวัคซีน2เข็มแล้วตรวจ RT-PCR จากประเทศต้นทางมาตรวจที่เราอีกครั้งหนึ่งแล้วลบนะครับหรือ quarantine เขาต้องกักตัว14วันนะครับหรือ sandbox เขาก็ต้องกักตัวเพราะฉะนั้นทุกอย่างผ่านมาตรการและพูดง่ายๆว่าเป็นลบทั้งหมดแต่แน่นอนที่สุดครับโควิด -19 ที่ผ่านมาไม่มีอะไร 100% ทักอย่าง หมอสุรวิทย์ทราบดีนะครับจะปิดกั้นแค่ไหนสุดท้ายมันมีหลุดมาได้เนื่องจาก ข้อมูลหรือว่าสถานการณ์ มันอาจจะมีความคลาดเคลื่อน ในหน้างานได้เพราะฉะนั้น สิ่งที่มีข้อกังวลเราตามติดครับตอนนี้เข้า ตัวเลขที่เราพบที่เดินทางมาจากประเทศเสี่ยงก็มีประมาณ252รายแต่ตรวจสอบแล้วเกิดจากความซ้ำซ้อนของหน่วยงานราชการถูกคัดจนเหลือ122รายจำนวนนี้มีผู้ที่ออกนอกราชอาณาจักรไทยไปแล้วอีก4ราย122รายที่ว่าเนี่ยมาจาก8ประเทศนะครับเราคุมไว้สังเกตแล้ว11ราย นะครับ11รายนี้ อันเนี้ยเป็นการมาตรวจซ้ำเพื่อให้ได้มัน 100% นะครับแต่ตามกระบวนการแล้วเนี่ยเขามีการทำตามขั้นตอนที่เขามีความปลอดภัยแล้วนะครับเพราะฉะนั้น ขณะนี้ เราตรวจซ้ำพบว่าเขา ทั้ง11ราย มีผลเป็นลบครับ และอีก16รายถ้าครบ14วันตามหลักเกณฑ์ก็ถือว่าเขาเป็นไปตามเกณฑ์ที่เราควบคุมโรคนะครับของโควิดทุกสายพันธุ์ ยกเว้นท่านจะมีมันจะมีข้อมูลว่าโอไมครอนมันจะต้องฟักตัวหรือมีการแพร่ระบาดได้เกิน14วันนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งของข้อมูลที่เราจะได้รับมากขึ้นในสถานการณ์ที่มีผู้ติดเชื้อมากขึ้นในทั่วโลกนะครับขณะนี้ถึงแม้จะมีผู้ติดเชื้อในต่างประเทศรวมมาแล้ว32ประเทศและใกล้ประเทศเราก็มีแล้วคือสิงคโปร์จีนฮ่องกง นะครับญี่ปุ่น ผมได้สั่ง อธิบดีกรมควบคุมโรคซึ่งเดินทางไปต่างประเทศกับท่านรองนายก ต้องรายงานผมทุก24ชั่วโมงถึงความคืบหน้าในสถานการณ์ต่างประเทศ และทั้งในประเทศไทยนะครับผมสั่งอธิบดีกรมวิทย์ นะครับต้อง ตรวจหาผู้ที่ติดเชื้อที่เดินทางมาในทุกประเทศ และทุก ประเภทนะครับขณะนี้เมื่อวานตรวจไปได้90รายยังเป็นเดลต้าทั้งหมดครับและวันนี้ก็คงจะได้รับรายงานว่าที่เดินทางเข้ามาเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นโดยสรุป โดยมาตรการเนี่ยเรามีการป้องกันอย่างเข้มงวดนะครับและ เราจะดำเนินการติดตามนะครับภายใต้ข้อมูลที่ยังอาจจะยังไม่ครบถ้วนเมื่อมีข้อมูลครบถ้วนการตัดสินใจนี้ผมเรียนว่า กระทรวงสาธารณสุขก็ต้องเสนอไปยังท่านนายกรัฐมนตรีเพื่อเป็นการตัดสินใจครับที่จะมีผลกระทบอย่างรุนแรงในแง่ของเศรษฐกิจแต่ในขณะนี้เราเดินมาผมคิดว่าทุกคนมีความพอใจแล้วครับขอบพระคุณครับ
เชิญท่านนายแพทย์สุริศถามครั้งที่สองครับ
ครับท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพกับผมนายแพทย์สุรวิทย์คนสมบูรณ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดชัยภูมิพรรคเพื่อไทย ขอ ประเด็นในคำถามข้อที่2ครับว่า จากการติดเชื้อโควิดกลายพันธุ์ ที่มีลักษณะพิเศษ ได้ตรวจพบแล้วคือ มีตำแหน่งการกลายพันธุ์ของยีน หรือในระดับโครโมโซมมากถึง50ตำแหน่ง ถือว่ามากที่สุดเท่าที่เคยพบมา โดยมีหลักฐานว่าการพบลักษณะเช่นนี้บ่งชี้ว่า อาจจะทำให้มีความเสี่ยงเพิ่มขึ้น ที่จะทำให้เกิดการกลับมาติดเชื้อ หรือระบาดของโรคโควิดอย่างรุนแรงได้อีก ทั้งยังพบการกลายพันธุ์ ที่ส่วนที่เป็นตัวรับหรือ receptor binding domain ซึ่งในไวรัส ใช้จับยึดกับเซลล์ของคนเรา ตรวจพบมากถึง10ตำแหน่ง ซึ่งก็มากที่สุดเท่าที่เคยพบมาเหมือนกัน จะทำให้เชื้อโควิดกลายพันธุ์โอไมครอน หลบเลี่ยงภูมิคุ้มกันของมนุษย์ได้มากยิ่งขึ้น แม้ว่าจะเป็นภูมิคุ้มกัน จากวัคซีนโควิด หรือจากการที่เคยติดเชื้อมาก่อนแล้วก็ตาม จึงน่าเป็นห่วง อยากให้รัฐบาลวางแผนเกี่ยวกับวัคซีนโควิดสายพันธุ์โอไมครอน เพราะเราทราบกันดีว่าที่ผ่านมารัฐบาลผิดพลาด ในการจัดหาวัคซีนโควิดล่าช้าในช่วงแรก แทนที่คนไทยจะได้รับการฉีดวัคซีนตั้งแต่เดือนเมษาพฤษภา64แต่ตอนนั้นกลับยัง ไม่มีวัคซีนหรือมีก็ถูกเลื่อน มีเข้ามาเพียงเล็กน้อย และบทเรียนที่เจ็บปวดคือ เราได้วัคซีน คุณภาพต่ำ แถมยัง กันท่าไม่ให้เอกชนนำเข้าวัคซีนโควิดชนิด mRNA ที่ประชาชนเรียกร้องต้องการ จนถูกกระแสสังคมกดดันมาก รัฐบาลจึงมีวัคซีนโควิดพื้นฐานเพิ่มขึ้นหลายตัว จนกล่าวได้ว่า เมื่อสถานการณ์โควิดในประเทศดีขึ้นแล้ว ประเทศไทยจึงได้วัคซีนมาฉีดให้คนไทย หรือเรียกว่า กว่าถั่วจะสุกงาก็ไม่หมดแล้ว หลังจากถูกต่อว่ามากๆคนไทยจึงมีโอกาสได้เลือกฉีดวัคซีนตามความต้องการได้หลายชนิด และรัฐบาลโฆษณาว่าจะเตรียมวัคซีน สำหรับคนไทยในปีหน้าไว้อย่างพร้อม จึงขอเรียนถามว่า รัฐบาลได้วางแผนและเตรียมการด้านวัคซีนสำหรับโควิดกลายพันธุ์โอไมครอนไว้อย่างไรครับ
เชิญรัฐมนตรีสาธิตตอบครับ
กับเรียนท่านประธานที่เคารพ
สรุปหน่อยนะครับเวลาท่านเหลือแค่4 นาที
ครับผมนายสาธิตปิตุเตชะครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขครับ ตอบคำถามเพื่อนสมาชิกที่เคารพว่าสำหรับคำถามที่2เนี่ยนะครับก็คือการเตรียมความพร้อมเรื่อง วัคซีนนะครับ ก็ต้องเรียนกับท่าน อย่างตรงไปตรงมานะครับว่าการผลิตวัคซีนของบริษัทวัคซีน แต่ละยี่ห้อในต่างประเทศเนี่ยนะครับผมคิดว่าเขาคงกำลัง ติดตามศึกษาซึ่ง ผมไม่ทราบในความเคลื่อนไหวแต่เรามีการพูดคุยกันเสมอนะครับ ไม่ว่าจะเป็น วัคซีนของ แอสตราเซเนกาและของไฟเซอร์นะครับหรือชิโนแวคหลายๆยี่ห้อ นะครับในสถานการณ์ของการกลายพันธุ์ของโควิดเชื้อโอไมครอนผมมีข้อมูลซึ่งเป็นข่าวนะครับซึ่งอันนี้ ผมเข้าใจว่าในเชิงพาณิชย์เนี่ยบริษัทวัคซีนต้องมีการแข่งขันกันเพื่อที่จะผลิตวัคซีนที่จะสามารถป้องกันเชื้อโอไมครอนให้ได้แต่อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เขาไปดำเนินการนะครับ อย่างเช่น การพัฒนาวัคซีนของบริษัท ไฟเซอร์ระบุว่าวัคซีนตัวใหม่จะพร้อม ในอีก100 วันซึ่งอันนี้ผมก็ไม่ได้เชื่อแต่ว่า ก็เขาประกาศว่าเขาติดตามแล้วเขาจะพยายามทำให้ได้ BioNTech AstraZeneca และ Johnson Johnson อยู่ระหว่างทดสอบประสิทธิภาพของวัคซีนที่ใช้งานอยู่ต่อ เชื้อกลายพันธุ์ตัวใหม่ตัวนี้นะครับโดยคาดว่า จะใช้ราวๆ 2-3 สัปดาห์จึงจะทราบผล ส่วนบริษัทโนวาแวคกำลังวิจัยและพัฒนาวัคซีนรุ่นใหม่ ให้สามารถรับมือได้ซึ่งขณะนี้อยู่ในขั้นตอนการทดลอง นะครับสัปดาห์หน้าจะสามารถเข้าสู่ขั้นตอนการผลิตผมตอบสั้นๆว่าผมคิดว่าในเชิงการ พาณิชย์ของบริษัทผลิตวัคซีนเนี่ยทุกคนต้องแข่งขันกันเพื่อที่จะผลิตวัคซีนที่สามารถ cover โอไมครอนให้ได้ นะครับในขณะเดียวกัน ผมเรียนกับท่านเป็นภาษาชาวบ้านว่า รัฐบาลแล้วก็กระทรวงสาธารณสุขพยายามรณรงค์นะครับว่า มาตรการของกระทรวงสาธารณสุขนะครับการ DMHTTA นะครับซึ่งเป็นไม้ตายรักษาไม่ใช่รักษาป้องกันโควิด -19 นะครับได้ 80% ในทุกการกลายพันธุ์ นี่คือสิ่งที่เราต้องร่วมกันนะครับเพราะว่าเราต้องเข้าใจว่า พี่น้องประชาชนมีความอึดอัดมานานนะครับแล้วก็พอสถานการณ์ผ่อนคลายขึ้นเนี่ยนะครับการอาจมีวินัยเรื่องของการป้องกันอาจจะลดน้อยลงเพราะฉะนั้นการรณรงค์เรื่องนี้จะป้องกัน โควิดได้ประมาณ 80% นะครับและ เมื่อเราได้วัคซีนมานะครับ ถ้าบริษัทผลิตวัคซีนได้ผลิตวัคซีนมาเราก็จะมีการเจรจาที่จะซื้อมาเพื่อที่จะป้องกัน โควิดในการกลายพันธุ์ของโอไมครอนหรือโอมิครอน แต่ก็ต้องเรียนนะครับว่าถ้าสมมติข้อมูลในอนาคตว่า ถ้าอาการของโอไมครอนมันไม่มีอาการรุนแรงนะครับ และ วัคซีนที่เราได้ฉีดให้กับพี่น้องประชาชน เหมือนที่อาจารย์ยงได้พูดถึงสูตรไขว้จะสามารถป้องกันได้หรือไม่อย่างไรถ้าเราค้นคว้าวิจัยนะครับไปกับสถานการณ์ที่มีการแพร่ระบาดให้มีข้อมูลมากขึ้นนะครับอันนี้ เป็นเรื่องที่ เราต้องมีข้อมูลให้มากขึ้นนะครับและจะสู้ กับโควิดภายใต้ศักยภาพและกำลังที่เรามีนะครับและก็ความสามารถที่จะจัดการวัคซีนนะครับแต่ที่สำคัญที่สุดคือ เราจะต้องรณรงค์ให้กับพี่น้องประชาชนว่าต้องเข้าใจว่า มาตรการของกระทรวงสาธารณสุขนะครับหรือการเปิดประกอบกิจการต่างๆที่ต้องผ่านมาตรการต่างๆไม่ว่าจะเป็นไทยสต็อปโควิดนะครับผู้ประกอบการสิ่งแวดล้อมผู้ให้บริการผู้รับบริการต้องมีการฉีดวัคซีนต้องมีวินัยอย่างเคร่งครัดสิ่งเหล่านี้จะป้องกันได้อย่างน้อย 80% นะครับอันนี้เป็นเรื่องที่เราต้องร่วมกันระหว่างท่านนะครับกับรัฐบาลที่ต้องทำให้ประเทศไทยที่เดินไปข้างหน้านะครับในการฟื้นเศรษฐกิจด้วยการเปิดประเทศให้ได้นะครับแล้วก็ทำให้ สู้กับโควิด สายพันธุ์ไหนก็ได้ที่จะเข้ามาซึ่งเป็นเรื่องธรรมชาติจริงๆครับขอบพระคุณมากครับ
คุณหมอสุรวิทย์มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับเชิญครับ
ครับท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพ กับผมนายแพทย์สุรวิทย์คนสมบูรณ์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดชัยภูมิพรรคเพื่อไทย ก็ฝากถึงรัฐบาลครับว่า วัคซีนโควิดที่เราจองไว้ว่าเพียงพอสำหรับปีต่อไป ขอให้ มีการปรับเปลี่ยน วัคซีนรุ่นใหม่ที่ครอบคลุม ไวรัสที่กลายพันธุ์จะเป็นตัวใดก็ตามครับขอให้เป็น สายพันธุ์ครอบคลุมสายพันธุ์ใหม่เพื่อไม่ให้เราต้องฉีดแล้วกันไม่ได้นะครับก็ ฝาก ก็ถามเพียงว่ารัฐบาลมีมาตรการใดที่จะแนะนำประชาชนคนไทย เพื่อไม่ให้ติดเชื้อโควิดกลายพันธุ์ ในรูปใดก็ตามสายพันธุ์ใดก็ตามที่กลายพันธุ์ใหม่ จะแนะนำอย่างไรให้คนไทยปฏิบัติได้ไม่สับสน ไม่กลับไปกลับมาเหมือนที่ผ่านมา เช่นนายกรัฐมนตรีพูดอย่าง รัฐมนตรีสาธารณสุขพูดอีกอย่าง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาก็พูดอีกอย่างอย่างนี้ประชาชนสับสนครับก็ขอถามและก็ขอฝากเพิ่มเติมขอบคุณครับ
จะ รับไปนะครับ
รับไปครับ
ครับ
ผมเรียนนิดเดียวครับ ความจริงความสับสนคงไม่ได้มีนะครับแต่ว่าในส่วนของแต่ละหน่วยงานที่พูดไม่ตรงกันเนี่ย ต้องเรียนว่า ในภาพรวมเนี่ยเรามีเจตนาที่จะให้เป็นไปตามที่ ท่านเพื่อนสมาชิกเข้าใจนะครับแต่ว่าในการ ปฏิบัติในแต่ละกระทรวงเนี่ยครับก็อาจจะมี ข้อมูลที่อาจจะคลาดเคลื่อนไปบ้างแต่อย่างน้อยที่สุดเนี่ยเราได้สู้กับสถานการณ์โควิดแล้วก็ มีเจตนารมณ์ที่แน่วแน่ที่จะเดินหน้าเศรษฐกิจนะครับของประเทศไทยไปให้ได้ภายใต้ที่จะควบคุมโรคไปด้วยนะครับขอบพระคุณครับ
ครับจบ กระทู้ของนายแพทย์สุรวิทย์นะครับต่อ